วันนี้เราจะพาไปเที่ยวกัน วันนี้ไปกันเถอะนะ วันนี้นั่งรถโตโยต้าคอมมิวเตอร์พยาบาล เราขับรถกู้ภัยไป ขับรถปอเต็กตึงกัน รถพยาบาลโตโยต้าคอมมิวเตอร์เรา วันนี้เราจะไปเที่ยวกัน ไปเที่ยวดีไหนดีนะ วันนี้เราจะไปเที่ยวห้าง เอ็ม บี เค หรือว่าก็จะไปแว้น เราไปแว้นกันที่ไหน เราก็แว้นกันที่นั่น เราจะขับรถพยาบาล แว้นรถโตโยต้าคอมมิวเตอร์เรา เราขับรถโตโยต้าคอมมิวเตอร์ของเรา แว้นรถพยาบาลคอมมิวเตอร์เรา เราขับรถพยาบาลคอมมิวเตอร์เรา เราขับรถพยาบาลคอมมิวเตอร์ ขับรถพยาบาลคอมมิวเตอร์ของเรา แว้นหน้าลงและสู่ที่ขับรถ ขับรถพยาบาลโตโยต้าคอมมิวเตอร์ ขับรถโตโยต้าคอมมิวเตอร์ของเรา วันนี้เราจะ วันนี้เราจะไป เราจะไปเที่ยวกันนะ วันนี้เราแว้นรถพยาบาลคอมพิวเตอร์เรา วันนี้เราจะไปเที่ยว ไปเที่ยวกันดีกว่านะ วันนี้เราแว้นรถพยาบาลคอมพิวเตอร์ของเรา วันนี้เราจะไปเที่ยวกันดีกว่า แว้นรถพยาบาลคอมพิวเตอร์เรา วันนี้เราจะไปเที่ยวกันดีกว่าไหมล่ะกันเธอ วันนี้เราจะไปเที่ยวโดยรถพยาบาลของเราโตโยต้าคอมพิวเตอร์ วันนี้เราไปเที่ยวกันเถอะ ไปเที่ยวกันดีกว่าไปเที่ยวกันเถอะ ไปเที่ยว Maidreamin cafe ดีกว่า แอบไปดูสาว maid cafe กันเถอะ แล้วก็แต่งชุดตาม maid cafe กันเถอะ วันนี้เราจะไปเที่ยว Maidreamin ด้วยรถพยาบาลของเราไงล่ะ นั่งไปด้วยกันดีกว่าไหมขับรถพยาบาลคอมพิวเตอร์ของเรา วันนี้เราจะไปเที่ยวกันดีกว่า วันนี้เราจะไปเที่ยว ตอนนี้จะเติมน้ำมัน ขออย่าเติมดีเซลแป๊บ เติมดีเซล บี เจ็ด บี เจ็ด อยู่ไหน ต้องเติมดีเซล บี เจ็ด ต้องเติมให้เต็มถังเรียบร้อยแล้วก็ไป เราจะไปห้าง เอ็ม บี เค กันดีกว่า วันนี้เราจะไป Maidreamin cafe ตอนนี้เราใกล้จะถึง ชื่อวันนี้เราจะไปเที่ยวกันเถอะเราว่าไปเที่ยวกันดีกว่าไหมครับไปครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวกันดีกว่า วันนี้เราจะไปเที่ยว Maidreamin cafe ไปเที่ยว Maidreamin cafe ด้วยกันไปเที่ยวกัน ไปเที่ยว Maidreamin cafe ไปเที่ยว Maidreamin cafe ด้วยกัน Maidreamin cafe กันเถอะดีกว่า ไปเที่ยว Maidreamin cafe ดีกว่า